เครียดมากค่ะ นอนไม่หลับ ไม่รู้จะทำยังไง มีความรู้สึกว่าคืออยากตายแล้วค่ะ ไม่อยากมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เดือนเป็นพนักงานประจำค่ะที่เงินเดือนไม่เยอะ แต่ว่าเดือนมีรายจ่ายเยอะค่ะ มีค่าใช้จ่ายเยอะ มีความรับผิดชอบทางด้านครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกเยอะ จึงทำให้ต้องไปกู้เงินนะคะ มีเงินที่เป็นกู้นอกระบบด้วย แล้วก็บัตรเครดิตด้วย จนถึงวันหนึ่งคือเราแบบเงินเราไม่พอที่จะจ่ายแล้วค่ะ แล้วก็เจ้าหนี้ก็ตามทวงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยได้ตัดสินใจค่ะ โทรไปปรึกษาอาจารย์ คือให้คำแนะนำมาค่ะ ตรงกับที่สิ่งที่เราเป็นที่เราเจอมาหมดเลยอะค่ะ จนรู้สึกแบบน้ำตาไหลเลยอะรู้ชีวิตเราอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจารย์ให้คำแนะนำมาทางออกมา เดือนก็ทำตามค่ะทำตามวิธีของอาจารย์ทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้คือต้องขอบคุณอาจารย์จริง ๆ ค่ะ ที่แนะนำทำให้เดือนมีชีวิตที่แบบดีขึ้น แล้วก็หมดหนี้เพราะคำแนะนำของอาจารย์หมอดูไม้เท้าตาทิพย์เลยค่ะ